ช่วยโปรโมทอดีตสามีแพรวพราวแชร์รูปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โสดแล้วจีบได้ค่ะหลังบิ๊กทิติวุฒิหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เคลียร์ปัญหาความสัมพันธ์ร้าวฉานกับภรรยาแพรวพราวแสงทองหมอลำสาวคนดังที่ล่าสุดนั้นปรากฏภาพทั้งคู่ได้จูงมือลูกสาวพร้อมระบุว่าเป็นครอบครัวเหมือนเดิมทำให้หลายคนจับตาว่าทั้งสองคนกลับมาคืนดีกันหรือไม่นั้นโดยทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยืนยันว่าในตอนนี้เรากลับมาคืนดีกันแล้วแต่ดีกันในฐานะที่เป็นพ่อแม่ไม่ได้กลับไปในฐานะสามีภรรยาค่ะล่าสุดเองฝั่งของแพรวพราวได้โพสต์ระบุข้อความทาง เฟซบุ๊ก แพรวพราวแสงทองเอาว่า เคารพในการตัดสินใจของคุณพ่อต่อไปนี้โสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งใจทำหน้าที่ของคำว่าแม่และทำหน้าที่ของเราที่เรารักให้ดีที่สุดสู้คืนนี้ลุยงานต่อทางเข้าวัดปากเบิงเคหะร่มเกล้าสู้ต่อไปนะคะทีมงานทุกคนในตอนแรกหนูก็คิดว่าจะยกเลิกงานนาริตะไลฟ์ไปก่อนแต่พอหนูเห็นข้อความในกล่องข้อความและแฟนคลับอยากซื้อบัตรทำให้กำมีกำลังใจทีมงานทุกคนอยู่หนูก็มีกำลังใจขึ้นมาก็ยืนยันว่าหนูจะสู้ต่อไปสำหรับงานวันนี้และพรุ่งนี้อยู่ในรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะคะหนูขอบคุณทุกคนที่ยังยืนหยัดที่จับมือกันต่อไปขอบคุณจริงๆในขณะที่ผู้ติดตามจำนวนไม่น้อยเชียร์ให้ทั้งคู่นั้นได้จีบกันใหม่และกลับมาครองรักกันดังเดิมค่ะ